สวัสดีครับผมเฮียอั๋นกิติศักดิ์ฉายจีราวัฒน์ ครับร้านวิเชียรเคหภัณฑ์ 2556 ตั้งอยู่ที่รังสิตคลอง 2จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิด เราเปิดมากว่า 20 ปีนะ รับให้คำปรึกษาทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน ลูกค้าหลักๆของเราก็จะมีผู้รับเหมาเจ้าของบ้านเรามีบริการส่งตั้งแต่คลอง 1 ถึงคลอง 4 จัดส่งฟรีครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านได้ทุกช่องทางเราดูแลลูกค้าแบบครอบครัวบริการดีกันเองยินดีต้อนรับครับ ปัญหาในการทำงานที่พบเช็คสต็อกยากแล้วก็ของไม่ตรงหมดแล้วก็เพิ่งจะรู้ประมาณนี้ฮะ พอรู้ว่าสต็อกเพิ่งหมดการสั่งซื้อเข้ามากว่าจะของถึงร้าน ผมก็ขาด เขาเรียกว่าขาดโอกาสทางการค้าไปแล้ว10 วันกว่าของจะเข้า ก็เลยขาดไปเลย ขาดโอกาสนะ เมื่อก่อน บิลเวลาทำราคาสินค้ามั่วมาก คนนั้นราคาหนึ่งคนนี้ราคาหนึ่งไม่ค่อยมีมาตรฐาน เวลาส่งของแล้วบิลมีปัญหา เราจะหาเอกสารย้อนหลังกันลำบากมากบางทีก็ไม่เจอเลย สิ่งที่อยากได้เลยนะฮะก็คือสต็อกที่เที่ยงตรงไม่พลาด แล้วก็มีเอกสารย้อนหลัง ที่เอาไว้วิเคราะห์ราคาต้นทุน ราคาขายได้อย่างง่ายดาย หลังจากได้ใช้โปรแกรม Business Plus ทำให้ดูราคาต้นทุนสินค้าง่ายขึ้น ซึ่งแต่ก่อนต้องรื้อเอกสารเจอบ้างไม่เจอบ้าง ก็เลยทำให้พลาดไปเยอะ พอเริ่มได้ใช้โปรแกรมอีกทีหนึ่งก็ บิลขายดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเยอะ จากที่เคยเปิดมือปั๊มตายาง ก็มันก็เลยดูดีขึ้น ลูกค้าให้ความเชื่อถือมากขึ้น ผมสามารถดูสต็อกคงเหลือ ได้ง่ายขึ้นทำให้การสั่งซื้อ รอบต่อไปทำได้ง่ายขึ้นอีกทำให้วิเคราะห์ยอดขายสินค้าขายดีตัวไหนอะไรยังไงได้ง่ายขึ้น ครับประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้โปรแกรมทำให้ผมมาวิเคราะห์ยอดขายงานสั่งซื้อหรืออะไรอื่นๆได้ง่ายขึ้นสามารถนำข้อมูลที่อยู่ในหัวผมลงคอมพิวเตอร์จำน้อยลงสะดวกมากขึ้นพนักงานสามารถดูได้เองตัดสินใจได้เอง สุดท้ายผมแนะนำโปรแกรม Business Plus โอเคจริงๆครับสะดวกรวดเร็วง่ายต่อการทำงานขึ้นเยอะ แนะนำครับ